สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการตั้งค่า การใช้งานเครื่องตัด CAMEO นะครับ เบื้องต้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโปรแกรมเครื่องตัด CAMEO V ห้า ที่โหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับก็มาที่ด้านล่างนะครับ ทางขวามือที่เป็นรูปเฟืองนะครับ คลิกเข้าไป หน้าแรกก็จะมีคำว่าทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นจะมีเปลี่ยนภาษานะครับ ตรงนี้ถ้า ลูกค้าจะใช้ภาษาอังกฤษก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ หรือถ้าใช้ภาษาไทยก็ตามนี้ได้เลยนะครับ ส่วนหน่วยเนี่ยครับ ก็คือ ทางโปรแกรมเขาจะอัตโนมัติมาเป็นมิลลิเมตร นะครับ ถ้าลูกค้าจะใช้เป็นหน่วยวัดอื่นก็เลือกได้เลยนะครับ จะเป็นเซนติเมตร เป็นนิ้วอ่า ก็คือตามที่ชอบไปเลยนะครับ สมมุติว่าเปลี่ยนเป็นเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ ตรงความละเอียดเนี่ยเขาจะติ๊กมาที่ หกร้อย ดี พี ไอ นะครับ จะใช้ หกร้อย ดี พี ไอ ก็ได้ หรือจะ ใช้เป็น หนึ่งพันสองร้อย ดี พี ไอ ก็ได้นะครับ อ่า อันนี้ผมเลือกเป็น หนึ่งพันสองร้อย ละกัน นะครับ ต่อมานะครับ ก็คือโปรแกรมก็จะตั้งตรงนี้มาเป็นอัตโนมัตินะครับ ตรงชนิดใบมีดนะครับ ผมเอ่อ เปลี่ยนเป็นใบมีดเฟืองล้อนะครับ ตัวนี้ นะครับ ค่าเริ่มต้น แล้วก็มา ข้อที่สี่ที่เป็นการนำเข้านะครับ ตัวนี้ อันดับแรกเขาก็จะติ๊กถูก เจาะรอยปุอัตโนมัตินะครับ อ่า ก็คือ จริงๆใช้โหมดนี้ก็ได้นะครับ ก็คือถ้าเราเอารูปที่เป็นไฟล์ พี เอ็น จี มาแล้ววางที่โปรแกรมเนี่ย ก็คือโปรแกรมเขาจะทำลายเส้นตัดให้เราเลยนะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าบางทีเราอยากจะทำแบบแบบมีขอบอะไรเงี้ย ก็คือมันจะค่อนข้างยุ่งยากหน่อย นะครับ ก็คือถ้า ทางร้านเนี่ย จะติ๊กถูกออกไปตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้ค่าตามนี้นะครับ เราจะทำเส้นตัดเอง ก็คือทำได้สองวิธีครับ แล้วแต่ชอบนะว่าชอบวิธีไหน ส่วนของทางร้านก็จะเป็นวิธีนี้นะครับ ก็คือ เอาติ๊กถูกออกที่เจาะรอยปวดอัตโนมัติออกนะครับ แล้วก็กดตกลงได้เลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือเป็นการตั้งค่าเริ่มต้นของโปรแกรมเครื่องตัดนะครับ สวัสดี